สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ โหโล้นๆนะครับ วันนี้จะพามายามปลานะครับ เมื่อคืน ก็คือวันนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับพายุเข้า พายุไลออนร็อกนะครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกแรง ปลาลงครับปลาลง ผมจะพามาดูปลาครับ ครับซึ่งตอนนี้นี่ เมื่อกี้ผมเห็นปลามันมาทอทออยู่ตรงหน้าน้ำนี่แหละเดี๋ยวผมพาไปยาม ท่อที่มันลงตรงนี้นะครับหนึ่งท่อ เดี๋ยวลงทางไหนลงทางนั้น <coughs> อืม ตรงนี้นะครับนี่ โอ้ปลากำลังขึ้น นี่ครับปลา ก็เป็นปลา ปลาเข็งนะครับปลาเข็งปลาช่อน ก็พอได้อยู่แต่ผมยังไม่เอาเดี๋ยวลงไปยามข้างล่างก่อน โอ้ตายตายตาย <coughs> ซึ่ง ดูข้าวสิครับ ข้าวก็สวยงามมาก อันนี้นาผมคือเป็นข้าวนาดำนะครับไม่ใช่นาหวาน ข้าวจะสวยรวงใหญ่ ข้างบนนี่คือจะเป็นนา ตั้งแต่ ตอนนี้ก็นาดำนะครับ ส่วนนาหวานจะอยู่ข้างล่าง <coughs> ก็ได้ขี้ควายด้วย อันนี้น่าจะเป็นนาของนานะครับเป็นนาหวาน ก็ สังเกตดูนาหวานจะข้าวจะไม่เท่ากันนะครับนี่ เป็นแบบนี้ข้าวมันจะไม่เท่ากันมันจะถี่ ตัวนี้นาดำก็จะเป็นสวยงาม สวยงามนี่ นี่ก็ ข้าวเริ่มหมกแล้ว นาหวาน จะไม่ไม่เท่ากันเหมือนนาดำนะครับนี่นาดำมันจะดำมันเท่ากัน ส่วนของผมนี่ ข้างล่างคือนาหวานนะครับของผม ล้มแล้ว เสียงปลาเยอะมากนะครับ เห็นไหมครับหน้าหวานมันก็จะมียากขึ้นแบบนี้แหละ ก็ไม่จะไม่เท่ากัน พาไปดูงูนะ เมื่อกี้เห็นงูครับ ปลามันก็จงลงตรงนั้นแล้วก็เข้าไปตรงนั้นนะครับ วันนี้นก <coughs> ไปแล้ว ข้าวก็เริ่มล้มแล้วครับ นี่ครับเรียบร้อย ขนาดเมื่อคืนนี้ ลมยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับนี่ เรียบร้อยเลย ข้าวล้ม นี่ ล้มแล้ว อันนี้ตั้งท้องเลยครับตั้งท้องแล้ว เพราะผมเรียกว่าล้มพามารมันก็จะ ข้าวมันก็จะเน่า เพราะว่ามีน้ำด้วยเพราะว่าเป็นผายตัวนี้เป็นผาย ถ้าไม่มีน้ำไม่เป็นไรครับแต่นี่มีน้ำน้ำมันเข้าเกสรมันก็ทำให้ ข้าวเน่า ก่อนที่จะออกจากรวงนะครับ อย่างนี้น้ำไม่ไหลนะครับ น่าจะไม่มีเลย ไม่มี <coughs> มีแค่แย้งแล้วครับ ไปก่อนเลย ครับนี่คือบรรยากาศนะครับพายุไรอันล็อกเข้า เราก็จะมายาม เงี้ยงที่สามกันเลยครับ นี่อันนี้น้ำไหลแรงมาก ผมว่าปลาน่าจะลง ขอเก็บของก่อนแป๊บเดียว โอ้ โย ยอด นี่ครับปลา มีปลาเข็งมีปูนะครับมีปู ปลาเข็งกำลังลงเลยเดี๋ยวผมขอ ปลดแป๊บนึงนะครับเพราะว่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะให้ดูผลงาน สักครู่นะครับ นี่ครับนี่ อันนี้คือผลงานนะครับ อันนี้คืออันเดียวนะครับมีปลาเข็ง ปลาโคตรเยอะ ครับเราไปที่หลังต่อไปกันเลย พยายามปลานะครับ นี่ครับ ปลาได้ประมาณนี้ ซึ่งหลังแรกที่ผมพามาเนี่ยพ่อผมกำลังลงยามนะครับ ก็ได้อยู่แต่ไม่เยอะเท่าหลังนี้อันนี้คือหลังเดียวนะครับ ช่วงเช้านี่พ่อผมยามมันจะมีปลาดุกกับปลาข้อนะครับ แต่ว่า สายๆตอนนี้ประมาณสิบโมงครึ่งแล้วก็ เห็นได้ชัดก็คือปลาเข็งกับปลาข้อนะครับ
อย่าลงมาอย่าลงมา ที่ตมนะ
นั่นหลุดมาละ
เฮ้ย
หลุดออกมาแล้วพ่อโอ๊ยตาย